สวัสดีค่ะ จอยค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะกลับมาพบกับจอยอีกแล้วนะคะ มาพร้อมกับรีวิวรถสวยๆนะคะ ที่ด้านหลังจอยนี้เลย บอกเลยนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถรุ่นที่หายากมากๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยของพี่ทันเทพค่ะ แต่งดุแต่งโหดมากๆเลย เดี๋ยวจอยเดินพาพาเดินชมกันแป๊บหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ทันเทพก็มาถึงโชว์รูมแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่พี่ทันเทพจะได้รับสุดหล่อกับ อ่ามาแบบกันเร่งด่วนมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารถแต่งเสร็จแล้วนะคะ ก็คือเตรียมส่งมอบเลยนี่ ป้ายแดงยังใส่อยู่เลยนะคะ พี่ทันเทพแต่งอะไรไปบ้างเออบอกเลยนะคะ ว่ามันโหดมากเลยนะสำหรับ หัวเดี่ยว โฟร์ wheel ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าหายากมากๆนะคะ มาดูกันที่ชุดแต่งนะคะ พี่พี่ทันเทพนะคะ ได้แต่งเป็นตัวกันชนหน้าแฮมเมอร์ค่ะ เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถติดตั้งวินลากได้ด้วยนะคะนี่พี่ทันเทพก็ติดตั้งวินลากด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้นี่เอง นี่เห็นไหมคะ ข้างด้านในก็เป็นที่เก็บสายวินนะคะ พี่ทันเทพแจ้งว่าขอเป็นห่วงโอเมก้านะคะ สีบรอนซ์แบบนี้ค่ะ แล้วก็ถัดมาที่กระจังหน้านะคะ ก็เป็นทำเป็นสีดำตัดขอบเป็นสีบรอนซ์เหมือนกันค่ะนี่ อันนี้ก็คือคอนเซปต์ของพี่ทันเทพนะคะ สกู๊ปค่ะทำเป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับสีดำด้านค่ะ เป็นสกู๊ปทรงเรียบนะคะ แล้วก็ติดตั้งเป็นชุดไฟหน้ามัสแตงด้วยค่ะ ครบชุดเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคีบมัสแตงนะคะ แล้วก็ไฟ daylight ค่ะ แล้วก็จะมีวงแหวนด้านนอกเห็นไหมคะ แล้วก็ข้างในเป็นไฟ blue eye ค่ะ สีน้ำเงินนะคะ เด่นๆเลย มาดูด้านข้างกัน ตัวด้านข้างเนี่ยติดเป็นคิ้วล้อทรงแรปเตอร์ค่ะ ตัวนี้ขนาด หก นิ้วนะคะ ต้องลาย กับลาย นี่ลายกันๆแบบนี้นะคะ ปัดขอบเงาแบบนี้ออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่ค่ะ แม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวยางเนี่ยเป็นยาง เอ็ม พี ค่ะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สามสิบสาม ค่ะ คูณ สิบสองจุดห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ นั่นเอง เดี๋ยวมาดูด้านในกันค่ะ ด้านนี่เห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนทั้งเป็นตัวโช้คด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นโช้ค โอ อี เอ็ม ค่ะ ปรับได้ถึง แปด ระดับเลยนะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย แล้วก็ติดตั้งเป็นตัวปีกนกเข้าไปใหม่ด้วยค่ะ เพื่อปรับองศานะคะ แล้วก็ช่วยลดปัญหาการกินหน้ายางค่ะ มาวันนี้ก็จะค่อนข้างไปเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าใกล้ถึงเลิกแล้ว นี่ ติดสติกเกอร์นะคะ แบบนี้สวยไหมคะ พี่ทันเทพก็เป็นสาวกของฮาร์เลย์นั่นเอง ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นบันไดข้างค่ะ ตัวนี้ก็เป็นบันไดข้างของฮัมเมอร์นะคะ จะเห็นว่ามันเป็นตะแกรงตะแกรงแบบนี้เนาะ เพื่อที่เวลาเราแบบมีเศษดินเศษหินนะคะ เราก็ปาดออกได้เลย แล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ ติดตั้งเป็น roll bar ของ Outland ค่ะ เป็นขายาวนะ แต่มันดูเหมือนสั้นใช่ไหม เพราะว่าตัวหลังกระบะเราอะมันยาวไงคะ เพราะว่ารถเป็นหัวเดี่ยวเนาะ มันก็เลยดูเหมือนสั้น แต่จริงๆก็คือเป็นทรงขายาวนะคะอ๋อมีไฟบาร์ด้านบนด้วยเห็นไหมคะ นี่ สองคู่เลยแบบสว่างจัดๆเลยนะคะ ไม่สามารถเปิดให้ดูได้เพราะว่ามันสว่างตาแตก <laughs> อ่าด้านหลังนะคะ ติดตั้งเป็นไฟ แอล อี ดี ทอรัสแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายเนี่ยก็เป็นของ Hummer นะคะ รุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สอง ค่ะ มาพร้อมกับตัวปากนกแก้วแบบนี้เลยนะคะ ไว้สำหรับลากจูงนะ เพราะว่าพี่ทันเทพเนี่ยก็มีกิจกรรมออฟโรดนะคะ กิจกรรมกลางแจ้งอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ตัวนี้เหมาะสมมากๆเลยค่ะอ่ะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดินพาชมรอบคันแล้วสำหรับพี่ๆที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง หก หก เก้า เก้า สาม ค่ะ ก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจอยก็ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดี